สวัสดีค่ะ อันนี้ก็มักเขาหลายเนาะ เขาว่าอิหยังก็เชื่อเขา ตอนแรกๆ มันก็สิดีอยู่ดอก แต่ว่าบัดนี้เฮ็ดให้เจ้าของเป็นหนี้ เป็นหนี้ที่แบบว่าบ่จบอะ บ่จบ เป็นหนี้บ่จบอะ เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ เอามาฟังกัน หาหนี้ใส่เจ้าของ หาเหาใส่หัว เว้าง่ายๆ น้องรู้จักผู้บ่าว เป็นคนทางเม็กซิโกแหม เป็นคนเม็กซิโก ไปแบบว่า ไปกินกาแฟล่ะ น้องไปนั่งกิน เฮ็ดงาน นั่งเฮ็ดคอมเฮ็ดหยังได้อยู่ ไปเล่น นั่งพิมพ์งานอยู่ร้านกาแฟล่ะ ก็เลยแบบว่ามีชาวต่างชาติยิ้มให้ แล้วก็เลยรู้จักกัน ทักทายกัน จากนั้นมาก็คือแบบนัดเจอกันเรื่อย ก็เลยแบบลองคบกัน คบกันได้ประมาณ ก็ไปเดทกันน่ะ ได้ประมาณ 2 เดือน ผู้ชายก็เลยแบบว่า ฝรั่งคนนี้ก็เลยชวนน้องว่ามาอยู่นำ น้องก็ย้ายจาก ก็จั่งใดเว้ย ย้ายมาอยู่นำเขาแหม เขาบอกว่าทุกอย่างเขาจะรับผิดชอบหมด ค่าน้ำค่าไฟค่าหยังบ่ต้องมา เพราะว่าเธอเป็นแฟนฉัน ฉันสามารถดูแลเธอได้ น้องก็ย้ายมาอยู่นำเขา ก็ทุกอย่างก็ดี แล้วก็เวลาไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ คือผู้ชายบ่มีรถ น้องก็บ่มีรถเด้ ก็ใช้วิธีการว่าเช่ารถ เช่ารถ ขับไปเที่ยวนั่นเที่ยวนี่ เวลาวันหยุดนะ เขาก็มักเที่ยว แล้วก็ถามว่าเขาเฮ็ดงานหยัง น้องว่าเขาเฮ็ดงานในคอม เขาเฮ็ดงานทางรีโมทได้ ก็บ่ได้สนใจหรอก ฮู้แต่ว่าแฟนเจ้าของนั่งเฮ็ดงานซั้นซี้ ก็มาอยู่นำกันได้แค่แบบเดือนกว่าเด้ ก็เป็นว่ารู้จักกัน 3 เดือน เจ้าของนี่ล่ะ โตน้องนี่ล่ะ น้องว่า หนูก็ซะแม่นหาเรื่องให้เจ้าของ หาเหาใส่หัว เอ้ย เป็นอุทาหรณ์เด้อยายเด้อ ว่าซั้น อยากได้รถ เพราะว่ายามไปไสนี่เช่ามันแพงเนาะหมู่เจ้าเนาะ ค่ารถค่าเช่ารถยนต์แหม มันแพง ก็เลยบอกว่า คือบ่ออกรถ คือตอนแรกเว้าเล่นๆ แหม เว้าหยอกฝรั่งแหมว่า เอ้ย ที่รัก เฮาออกรถบ่ แบบว่าออกรถกันไหม จะได้มีรถใช้ไปนั่นไปนี่จั่งซี้นะ สิสะดวก ผู้ชายเลยว่า เออ จะดีเหรอ จั่งซี้นะ ก็เลยว่า เออ ดี ผู้ชายเลยว่า ฉันออกบ่ได้ ฉันบ่อยากออก ฉันออกบ่ได้เด้ ว่าซั่นว่า ฉันบ่อยากเอาเงินสดไปซื้อ น้องก็เลยว่า เอาจั่งซี้บ่ ไหนๆ แบบว่าเราก็เป็นแฟนกันอยู่ด้วยกัน ให้ออกเป็นชื่อน้อง ให้ออกเป็นชื่อน้อง แล้วก็คือแบบว่าน้องอะสิไปเช็คเบิ่งว่าน้องนั่นบ่ เพราะว่าเงินเดือนน้องก็หลาย น้องว่าเงินเดือนน้อง 40,000 พู้นเด้ แต่ว่าความที่ว่าน้องอยู่กรุงเทพฯ แหม มันก็บ่ได้ใช้รถ ได้ไปไสมันก็รถไฟฟ้า มันก็สะดวก ก็บ่ได้ซื้อ บ่ต้องมาขับรถติดยาก เพราะฉะนั้นเงินน้องก็เหลือ แล้วทีนี้ประกอบกับเจ้าของบ่ได้มาเช่าค่าคอนโดแล้วเดะเพราะผู้ชายจ่ายก็เลยว่าเอาบ่ ผู้ชายก็เลยอ้าวโอเคก็ไปเลือกรถแหมเจ้า อ้าว ก็ราคาเกือบแสนเอ๊ยเกือบล้าน ก็ ส่งเนี่ยเอาส่งเดือนละ12,000จั่งซี้ ก็ดาวน์ไปผู้ชายก็จ่ายดาวน์ไป 25% มั้ง แม่นบ่วะ25 3 35อิหยังเปอร์เซ็นต์น่ะข้อยก็จำบ่ได้ลง55นี่ล่ะบัดทีนี้ก็ได้รถมาเจ้าของขับบ่เป็นแต่ผู้ชายขับเป็นก็หัดขับหัดนั่นหัดนี่แล้วก็ตั้งแต่มีรถก็พากันไปหั้นไปนี่ก็ happy เพราะว่าผู้ชายจ่ายผู้ชายนี่ก็ เจ้าของนี่ก็รู้จักกลุ่มหมู่ผู้ชายเดะแต่ว่าเวลาเขาเว้ากันเขาบ่เว้าภาษาอังกฤษเขาสิเว้าภาษาบ้านเขาซึ่งข้อยจะบอกให้ว่ามันก็เป็นเรื่องปกติเพราะว่า สามีข้อยเวลาเลามาไทยเลามีหมู่อยู่นี่เดะที่หมู่ที่เพิ่นได้เมียอยู่นี่เลาก็เว้าภาษาบ้านเลาเพราะว่าเมียฝรั่งทุกคนจะรู้แหละคือจั่งเราอะเราเป็นคนอีสานเราไปเห็นคนอีสานกันเราก็เว้ากันเห็นคนภาคกลางเราก็เว้าภาคกลาง นั่นแหละก็มันก็เป็นเรื่องปกติ บัดนี้ เจ้าของก็ บัดนี้เจ้าของก็บอกพอดีเจ้าของจะมีแบบว่าการไปสัมมนาต่างจังหวัดเจ้าของก็เลยบอกผู้ชายว่า เจ้าของสิไปสัมมนาต่างจังหวัดเด้อ3มื้อแล้วเจ้าของอะก็จะเอารถ จะไปรถบริษัทรถตู้ ก็บอกผู้ชายนี่ๆๆล่ะผู้ชายก็เออโอเคเธอไปก็ให้แบบว่า enjoy your trip จั่งซี้นะก็ให้สนุกให้หยังไปจั่งซี้ล่ะเออบ่ต้องห่วงฉันอยู่บ้านฉันก็จะ เป็นแบบว่าเป็นแฟนที่ดีนั่นนี่ก็ว่าไปเนาะ พอฮอดมื้อเจ้าของก็ไปผู้บ่าวนี่ก็ขับรถไปส่งฮอดบริษัทเด้ ก็กอดจุ๊บร่ำลากันเขาก็กลับมา เจ้าของก็ไป ไปมื้อแรกก็โทรหาเขาก็บ่มีหยังปกติคืนแรกคืนสองคืนสามที่กลับมาก็โทรเขาก็รับปกตินะแต่ว่าก็รับกันก็ นั่งคุยกันธรรมดา พอแล้วแล้วเจ้าของกลับมาเจ้าของก็เลยโทรคือผู้ชายน่ะรู้อยู่แล้วว่า น้องอะจะกลับมาตอนใดสิใดก็นัดกันว่ามารับฉัน ก็บ่มารับโทรหาก็บ่ติด มันบ่มีสัญญาณก็เลยเอ๊ะหรือแบตนั่นนี่นี่หมด บัดทีนี้มันก็มีกระเป๋าเนาะ เจ้าของก็เลยแบบว่าได้นั่งแท็กซี่กลับมาคอนโด พอมาคอนโดก็คือแบบว่าก็เข้าไปได้ เข้าไปคอนโดได้ แต่ว่า หมู่เจ้าเชื่อบ่ว่า เสื้อผ้าผู้ชายบ่มีของทุกอย่างของผู้ชายไม่มี รถก็บ่อยู่ โทรหาก็บ่ได้ปิด <coughs> บัดนี้ก็ใจบ่ดีแล้วเดะเอ้า ก็บ่รู้ว่าสิติดต่อไดเพราะว่าหมู่เขานี่เจ้าของก็บ่มีเบอร์บ่มีอิหยังทั้งสิ้นเลยก็ มีแต่ของแฟนเจ้าของแหม ก็ร้อนใจ ถามว่า เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ถามผู้นั้นผู้นี้ โทรปรึกษาผู้นั้นผู้นี้ มันก็ซ่อยบ่ได้ บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแหม เขาเลยว่าแจ้งคนหายได้บ่ ก็เลยว่ามันแจ้ง คือแบบว่าตอนนั้นมันโทรติด มันเฮาก็บ่ติดมื้อนี้แหม ตอนแรกเจ้าของก็โทรไปแบบว่า ไปปรึกษาหมู่ที่ว่าเป็นตำรวจ เพิ่นก็บอกว่า อุ้ย บางทีอาจจะแบตเขาหมดนั่นนี่ เอ้า ก็รอจนว่าเป็นมื้อเป็นหยังซี้เด้ ก็ว่าบ่มี ติดต่อบ่ได้ เขาก็เลยว่ารอให้มันครบ 24 ชั่วโมงก่อน ก็เลยถามว่ารถติด GPS บ่ บ่ รถบ่ได้ติด เป็นธรรมดา เป็นธรรมดา บ่ได้ติด บ่ได้เติดอิหยัง อันนี้ก็พอต่อมานี่ก็หายไปเด้ ก็ติดต่อบ่ได้ เจ้าของไปแจ้งความกันนี่บ่ได้ พวกเจ้ารู้บ่อิหยัง ฝรั่งบินกลับประเทศ ก็บ่รู้กลับประเทศบ่หรอก แต่ว่าฝรั่งออกไปแล้ว ฝรั่งออก คือฝรั่งออกบ่ได้อยู่ไทย บาดนี้รู้บ่เป็นหยังแม่นบ่ รถ สันนิษฐานว่าผู้ชายคนนี้เอารถไปขาย เออ เอารถไปขาย คือแบบว่ารถนี่มันซื้อมาราคาหลายกว่านี้เด้ แบบว่าก็บ่รู้หรอกว่าขายสิได้หลายปานใด อย่างน้อยก็คือแบบว่า เขาต้องได้แบบว่า ที่เขาไปดาวน์ก็คือแบบว่าได้ คันว่าซั่นก็คือได้ขี่ฟรี ได้นั่นฟรี แล้วรถก็ มันก็คือแบบว่าคิดว่ามันต้องข้ามแดนไปแล้วจั่งซี้นะ นั่นล่ะ น้อง บัดนี้เจ้าของนี่ พอฮอดยามมาบัดนี้ ไฟแนนซ์เขาก็ต้องมาทวงมาหยังเนาะ ผู้ชายก็บ่ส่งเนาะ สรุปแล้วเจ้าของมาเป็นหนี้ เป็นหนี้มาผ่อนกุญแจแหม เอ้ย กุญแจก็บ่เห็น คือมาผ่อนรถ โดยที่ว่าบ่ได้ใช้รถ น้องก็เลยว่า โอ้ย เจ็บใจหลาย เออ ก็มาเว้าให้ฟังว่า คันผู้ใดนี่มีแฟนฝรั่งเพิ่งรู้จักกัน คันบ่ได้ว่าแต่งงงแต่งงานอยู่นำกันโดนแล้ว อย่าไปอยากได้ อย่าไปเสนอโตคือน้องนี่ว่า อุ้ย เธอซื้อรถบ่ นั่นนี่บ่ หรือว่าเขาซื้อแล้วเป็นชื่อเฮา อย่าไปเอา อย่าไปหลวมตัวเด็ดขาด ว่าซั่นว่า เนี่ย น้องนี่เป็นหนี้นี่ ได้ผ่อนรถนี่ ผ่อนเป็น 5 ปีพุ้นเด้ 5 ปี 6 ปี ต้องมาเป็นหนี้รถที่ว่าบ่มีรถแหม จากที่ว่าเจ้าของแบบใช้เงินสบายๆ นี่ เนี่ย ต้องมาหักผ่อนงวดรถตลอดนี่ ผ่อนเดือนละเนี่ย 120,000 เอ้ย บ่แม่น 12,000 12,000 นี่ตลอดนี่ ผ่อนเนี่ย นั่นแหละจ้ะ น้องก็เลยมาเป็นอุทาหรณ์ไว้ว่า อย่าไปคิดว่าเขาสิฮักเฮาหลาย อย่าไปคิดว่า อุ้ย ออกรถก็ซ่างแล้ว รถเป็นชื่อข้อย แต่ว่าอย่าลืมว่ามันเป็นเงินผ่อน มันเป็นเงินผ่อน มันไม่ใช่เงินสดเด้ เออ ก็น้องก็เลยมาเป็นอุทาหรณ์ไว้จั่งซี้ล่ะจ้ะ เอา ก็ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ฝากเรื่องนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์เนาะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ช่องยายแอร์ in Belgium ด้วยจ้ะ ขอบคุณจ้า